ปกติผมก็สนใจเรื่องศิลปะอยู่แล้วครับ มีความชอบมากๆในการที่ไปร่วมกิจกรรมในนอกมหาลัย เหมือนเราได้ออกจากลูปเดิมๆครับ ออกมาทำอะไรใหม่ๆ เพื่อสังคมบ้างครับ เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็ได้เรียนรู้จากที่นี่ก็รู้สึกดีมากๆครับ เอื้อมากๆนะครับ ก็อยู่ที่ตัวศิลปินหรือว่าอยู่ที่คนสร้างงานด้วยครับว่าความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเอื้อมากๆครับ พื้นที่วัสดุในพื้นถิ่น งานชิ้นนี้ผมได้แรงบันดาลใจจากวิทยากรได้เล่าอดีตสงขลาเคยเป็นเกาะมาก่อน ผมก็เลยนำวัสดุพื้นถิ่นนั่นก็คือใบไม้นะครับ มาต่อๆกันเป็นจิ๊กซอว์เป็นรูปพื้นที่ของสงขลานะครับผมในหลากหลายเวอร์ชันนั้นก็คือแห้งบ้างดิบบ้างนะครับ แล้วก็มีกลางๆนะฮะ ก็จะสื่อถึงความไม่แน่นอนนะครับของธรรมชาติ หรือว่าความไม่แน่นอนของโลกนะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นเกาะ หรือว่าในอนาคตอาจจะมาติดกันเป็นแผ่นดินเดิมก็จะเป็นได้ครับ อยากให้เห็นถึงความสวยงามหรือว่าความสำคัญของทะเลสาบนะครับ คนในพื้นถิ่นได้เล่านะครับ เมื่อก่อนเคยดีกว่านี้นะครับ แล้วก็จากการบริหารของ มนุษย์อาจจะบิดเบียน ส่งผลต่อธรรมชาติ เบียดเบียนไปด้วยครับ ก็อาจจะส่งผลต่อคนในชุมชน